อุ้ยเชี่ยแหลกเอ้ยทุกคนเป็นไปได้ไงครับเอ้ย ไม่มีคนอ่ะดูดิ <laughs> อยู่เดียวในเซิร์ฟอะโอ้โหเชี่ยแต่ตกเกิน เชี่ยดูดิ ไม่มีใครเลย มีแต่ ลูลู
สวัสดีครับ
โอเคครับผมก็ต้องกอกาสิบคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในช่องมันคุงกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Hotel Hideaway นะครับผมอ่า ก็สักเมื่อสักครู่นี้ก็ เห็นหน้าคลิปไปแล้วนะครับว่า มันไม่มีใครนะครับเออ <laughs> ไม่มีใครอยู่ในห้องนะครับผมอ่า วันนี้ก็จะมาสอน วิธีอยู่ในห้องคนเดียวนั่นเองนะครับผมอ่า การสำหรับอยู่คนเดียวนะครับสายแบบสายเงาเงาอ่ะสายแบบ ไม่อยากอยู่คนไม่อยากแบบยังไง ไม่อยากมีใครไปรบกวนอะไรประมาณเนี้ยสามารถมาอยู่คนเดียวได้นะครับ หรือใครแบบว่าอยากจะมาทำแบบ เพลงหรือทำแบบอะไรก็ได้แบบมันจะไม่มีใครเลยอ่ะมันจะโล่งมาก โอเคครับผมก็ไปดูขั้นตอนเลยนะครับอืม โอเคครับผมก็สำหรับขั้นตอนแรกนะครับผม ปกติว่าเวลา คนนี้โหเต็มมากเลยแบบวิ่งผ่านวิ่งไปมาอะไรประมาณนี้ ก็แบบใครที่แบบโทรศัพท์ไม่ดีอ่ะโหแหลกมากเลยอ่ะอย่างเช่นโทรศัพท์ผมนี่แหละ <laughs> โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับโอโอเค ก็ให้เราเออไปที่ห้องลับนี้นะครับอยู่ที่ล็อบบี้นั่นเองนะฮะ โอเคครับให้เรากดแตะเข้าไปเลยนะฮะ โอเคนะผมพอเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเข้ามาที่ตรงนี้เลยนะฮะตรงเนี้ย แตะเข้าไปแล้วก็ แตะไปที่ตั้งค่านะครับผม แล้วก็ภาษากดคำว่าภาษานะครับ แล้วก็เอ่อกดไปที่ภาษาอยู่ข้างล่างภาษาไทยนะครับเดี๋ยววงให้นะครับโอเคครับ ให้เรากดแตะเข้าไปเลยนะฮะ โอเคครับเหมือนมันจะคล้ายภาษาจีนนั่นเองนะครับผมอ่า ถ้ากดคลิกกากบาทนั่นเองนะ แล้วก็ให้เรากดออกไปนะฮะ โอเคครับผมพอออกมาแล้วนะครับเราก็จะมาดูกันนะครับว่าจะมีใครอยู่หรือเปล่า เหมือนจะไม่มีนะครับโอเคก็สรุป อันนี้ก็โอเคครับสำหรับ การสอนนี้ก็คือแบบไงผ่านนะโอเค ก็เราไปดูห้องต่อไปเลยกันกันเลยนะครับผม โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็ย้ายมาอีกห้องแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในห้องชายหาดนั่นเองนะฮะโอเคฮะ โอเคนะครับผมให้เรามาที่มุมนี้นะฮะ มุมช่องตัวเนี้ย อ่าโอเคนะครับให้เราแตะเข้าไปเลยนะฮะ ย้ำนะครับทุกคน ก่อนเราจะเปลี่ยนห้องนะครับเราต้องเปลี่ยนภาษาเดิมก่อนนะครับ ที่เราเปลี่ยนภาษาแบบยังไง เราเปลี่ยนเป็นภาษาจีนตอนแรกนะครับโอเคครับ ตอนแรกนะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนนะครับก่อนจะเปลี่ยนห้องนะครับมันจะทำไม่ได้นะครับโอเค พอเราเปลี่ยนห้องมาแล้ว นั่นเองแล้วก็เราก็เข้ามาที่ห้องลับเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการกดเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็ กดเปลี่ยนภาษาทุย กดเปลี่ยนภาษานั่นเองนะครับผมก็กดเปลี่ยนไปเลย โอเคครับพอได้ภาษาแล้วนะครับผมก็กดกลับนะครับ กดเดินกลับนั่นเองนะฮะ นี่นะครับผมก็จะไม่มีใครนะครับ มันอาจจะมีคนเหลืออยู่ในคน คนเหลืออยู่ในห้องไม่กี่คนฮะ แต่ห้องนี้ไม่มีคน ครับผมอ่ะ โอเคนะผมก็
A few moments later.
โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ถนนนะครับโอ้โหคือแบบบรรยากาศคือแบบตอนนี้คือ มากนะครับผม <laughs> ขยับนี่โคตรช้าเลยครับผมอ่าวิธีแก้ไขนะผมอ่า <laughs> อยู่จากอยู่คนเดียวเหมือนเดิมนะฮะ ให้เราเออกดไปที่ ฝั่งนี้ นะฮะ โอเคครับผมพอเข้ามาแล้วนะครับตัวเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับ อ่าให้เราเออกดเหมือนเดิมเลยนะครับผมที่เราเคยสอนกันไปนั่นเองนะฮะ เราแตะภาษาแล้วก็ ภาษาจีนเหมือนเดิมนะครับผมไม่รู้ว่าภาษาจีนหรือภาษาอะไรนะ โอเคครับผมพอได้แล้วนะครับผมให้เราเออกดแตะกลับหลังนะครับ นี่นะครับผมอ่าก็จะมีคนอยู่ <laughs> เหมือนห้องนี้เหมือนจะเข้ามาดูแล้วครับเหมือนจะมีคนไทยนะครับ คนไทยเหมือนจะรู้ไม่กี่คนนะครับ ขออนุญาตส่องนะครับผม <laughs> เหมือนจะมีคนไทยไม่กี่คนนะครับ ที่จะรู้แบบ ที่สามารถเอ่อเข้ามาอยู่ในห้องแบบไม่ค่อยจะมีคนเท่าไหร่นะครับผมอ่า ขออนุญาตส่องนะครับผมอ่าก็ห้องนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับผมอ่า เราจะเข้าไปที่เออเราลืมอีกห้องหนึ่งครับเอวิทนั่นเองนะครับผมอ่า เอ้ยกดผิด ให้เรากดเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ แล้วก็ให้เรากลับไปที่เดิมนะฮะกดแตะกลับหลังเหมือนเดิม อ่ะเชียร์แล้วไง ฟ้าร้องครับ โอเคนะครับผมก็ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องล็อบบี้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องล็อบบี้นะครับผมอ่าตอนนี้เราเออเรากดเข้ามานะครับ เป็นภาษา จีนนะครับผมอ่าเวลาเรากดเข้ามาแล้วเราไม่กดแบบยังไง มันก็มีคนอยู่เหมือนเดิมนะฮะเออ ให้เราเอออยู่ในภาษานี้แล้วก็ กดแตะไปที่ห้องนี้นะครับ มันจะอยู่ส่วนล่างตรงนี้นะฮะ โอเคนะผมกดไปเลยนะฮะ นี่นะครับผมก็จะมีเอ่อไม่กี่คนนะครับที่อยู่ในห้องนี้ <laughs> โอ้โหมีสองคนนะครับ เหมือนเขาจะ อยู่นะฮะ โอเคครับ ก็คลิปนี้คงไม่มีแล้วนะครับผม <laughs> ไม่ไหวละ เมื่อกี้แบบ ฟ้าแลบฟ้าแลบเลยครับ <laughs> เฮ้ยเป็นคนละแบบ โอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน <laughs> บ๊ายบายครับ ไปแล้ว
สวัสดีครับ